แล้วเทงกับหนุ่ยนั่งคุยกันในหนุ่ยนานในเรื่องปัญหา ทุกเวลากำเจ้าหนุ่ยก็เทรนเจ้ามอง แต่ปัญหาจวนมากหนุ่ยนามันเรื่องปากทองแต่ก็มองว่าคนจน เป็นคนที่ซิบลงมา ปันปื้อที่ซิบลงมาแต่ มันต่ำนะหนุ่ยอ่อน มีจิตและตามกฎหมายและตอนใจจิตเมื่อคิดคิดขึ้นมาหนุ่ยเออแล้วมันนากรรม ก็แรงทุกข์และรายได้ต่ำมีจาโนดต้องจำนำธนาคาร จะรู้ว่าเราจ้องคนแต่งหน้านี่จนขาด ยังจากบาทก็ชื่อเบอร์หมด แล้วกระปดจาน จังเบอร์ไว้เบอร์หุ้นแล้วรุ่นกันจานชื่อกันนานชื่อกันจัง เพราะความหวังคนจน ยกก้าวกองแปลงไงแต่งเออนี่กระแรงทุกจังยุกยารักษาโรคแต่ทุกกกจับ น้ำมันขึ้นราคามาตุกตับก้าวก้องปรับขึ้นราคา จินกากระแพง จะพึ่งใครไม่ได้ในยามนี้ รัฐบาลเกาจี ทำตาต่างแล้วกำแหง เจ้าบ้านนอกรันตดแต่งเออเดินหมดแรงไม่รู้แดงกิดอ่านเดี๋ยวประการเลย ตาจะเลิศกินจะเลิศใจในนู่นอย่างเออมันไรใจงด งดควงพวงลงสักนิด แล้วจ้างนิดใจ เรางัดใจรัฐบาลแล้วช่วยเรา แล้วไอ้มุนป่าไป แต่ว่าแจกเงินที่ติดตันวันไหน แสดงว่าคนไทยไม่สำคัญ อ้าว นี่ยังว่างอยู่เลยหน่อยๆอ้าวความว่างจนจนแจงคนไม่ได้ความว่างคือวันที่หนึ่งวันที่สิบหกวันเพื่อเจอเบอร์ <laughs> อาจูนที่เดี๋ยวมาอาจูนจ้ามลงอย่างตามลำดับจัดปอมจัดไม่โต มันจ้ะ อันว่าก่อนจริงแล้วแจงเมียบอกตัวตรงจัดแหม่มปัดกูจัดแหม่มไม่ได้แรงกันเสียคืนโกรธจน ปัดมาเรื่องไรมันยืนตอดปลาอยู่ในครัวเลยถึงกูก้าวไปมันเชี่ยวเชี่ยวมันว่าต้อยออกไปเสียขาวที่ไปหน่อยวะ ปั่นเพื่อนน้ำมันที่จุดใจอยู่มันไม่รู้ไหมแต่ว่ามันต้อยไปแจ้เก่าวันนั้นแต่ก็วันที่เจ็บปกกูจำได้จะแม่เบื่อออกออกอะไรด้วยสี่ห้าเก่ามันด่ากูหยัดแม่แข็งเดียว เจอได้อย่างไรว่าจนไม่จื้อบอกแล้วว่าที่หาเก่าที่หาเก่าไอ้มันไปโน่นไอ้ เราเป็นผู้จัดไม่ดีไรจึงจัดแหม่มเจ็ด โตกเลยหน่อยเป็นสามีมันลำบาก เอามากเมียบนเอาไม่ทนเมียด่าพอได้ตาเมียบอกว่าเหนื่อยพอเรื่อยเปื่อยมันบอกว่าไม่ใช่ใจปล่อยแตกหน่อยมันว่าพื้นแตงกลัวทอง แตกนอกก็ร่มกลางพอเราติดติดอ้าวเราอื่น พอไปเอาคนอื่นนะว่าเรานอกใจ พอว่าไม่เอาขับเคย มันว่าปันเพื่อทำไม่เป็น อ่านเมียมันไล่เรื่องหน่อยกว่าป้ามัวไล่เรื่องกว่าป้าอืมนั่นนะได้เรื่องจริงๆ พอทำได้เห็นอ้าวว่าเรานี่โรคจิตเกิดขึ้นในมึงควิดมึงควิดขึ้นมาเมียว่าเพื่อเมียบอกว่ามันนี่นอนหยัดแหม่มหยัด เห็นเมียเปือนแล้วช่วยช่วยเห็นเมียตัวเองหยัดแบบหน้าควันยวนโอ้ยหยัดแหม่หยัด โอ้ยโบที่นินตาปลาว่าเมียเนี่ยจังกูเกลียดนักหน้า ปนปื้อแล้ว ปลาในวัดทำไมไร้คนเดือดร้อนนะจะไปด่ากันเจ้าเมบางคนบางองค์บางอันมันบางบางเอง ด่าแต่ปลาแต่เมียเนี่ยเจ๋งเป็นผู้มีพระคุณจากป้าเลี้ยงลูกให้เราตุกเจ้งตุกยางเป็นธนาคารจะพร้อมเอาจากตีก็ไม่ต้องเสียตังค์นี่เมื่อมึงไปเจียวกลางมากความว่าทำคาราโอเกะเมื่อที่ปันปันหน้าจ้องปันเมียเนี่ยเอาปลาได้ก็ได้เห็นไหมไม่ต้องเสียตังค์จากคิด เมียเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณแต่เอออย่างน้อยๆที่กูรู้เจ็ดข้อก็บอกมาปีดวงเด้อบอกกู <laughs> ว่าเมียเนี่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 ยขึ้นปากขึ้นแจ้งเด็ดขาดนะครับ เมียเป็นผู้มีพระคุณ พระคุณที่ปีดวงเด้อบอกว่าเมียเป็นผู้มีพระคุณจะข้อข้อที่หนึ่งเมียมีพระคุณปันปื้อมังหนึ่งตอนออกว้า นั่นพระคุณของเมียตอนออกเออ พระคุณของเมียข้อที่จ้องเกาลัง พระคุณของเมียข้อที่จ้ามเหยียบ พระคุณของเมียข้อที่จี้ อ่าที่ว่าพี่หลวงเด้อบอกอะไรแล้ว พระคุณของเมียข้อที่จี้หมายความว่า รีชิวว้า พระคุณของเมียข้อที่ห้า ไม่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 พระคุณของเมียข้อที่ห้า แย่งอู้ว้า พระคุณของเมียข้อที่หก ตัดเล็บ พระคุณของเมียข้อที่เจ็ดที่เจ็ดที่พี่หลวงเล่อบอก เจ็ดเต็งไอ้ยา ไอ้ยาลังกา นั่นนะตรงนั้นนะก็พระคุณที่ว่าชัดเจนว่าผัน <laughs> ตั้งหมดตั้งเป็นตั้งเป็นนั่นพระคุณของแม่ก็ที่เจ็ดกูมั่นเลยนู่นกูไม่กูยอมรับโดยปริญญา ว่าเมียมีพระคุณจริงๆข้อเจ็ดนั้นกว่าป้า <laughs> เอ้ยกากูไม่แจ้งเออกว่าป้ากับเมียกูนับถือไปไหนนี่เมียบอกไว้กูตองประจำไม่ขึ้นใจ เมียให้มึงตองเป็นประจำไม่ขึ้นใจเออแต่ก่อนออกจากบ้านจังไว้ตามที่จริง คำจังเมียว่าปลือมังก่อนออกจากบ้านหนึ่งงามปอกตังเกินห้าสิบบาทว้าว จังคำที่จ้อง กินเหล้าได้ไม่งามแต่ห้ามใจต่างเอานั่น แล้วแล้วข้อที่จ้ามที่ว่า เมียจ้างก่อนออกจากบ้านห้ามกลับบ้านเกินที่แปดหัวขำเอานั่น นั่นคือคำจ้างเมียเออเดี๋ยวเมียนี่หมายความว่ากูตองจะพบหน้าเมียก็ต้องตองทันที ตองว่าเพื่อ ที่เมียมึงไงจ้างไงพบหน้ามันแหละต้องตองพอพบหน้ามันเดินมาครับอ๋อพอเมียมาครับ รักเมียต้องเป็นคนคนเคารพเมียรักเมีย ต้องตรงเสียอย่าทำให้เมียต้องเสียใจ รักเมียต้องรักเดียว แล้วต่อไปอย่าไปเที่ยวเย็ดกับใครอ๋อนั่น นั่นนั่นในป้านนั่นนั่นในป้านมันในป้านนั่นในป้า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 นเลย รักกับเมียรักกับเมีย อย่ากี่แล้ว เมียจะเหงาและเราจะเสียไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาอย่างเลยเออลุย ลุยมัดนั่นคือ คือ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 คำจังของเมียจะไม่มีใครใหญ่กว่าเมียไอ้ยา มาคนหนึ่งแล้วหยัดปอมหยัดปอบแต่โบย่อเมียไป ไอ้ยาลังกะ ปอบแต่โบย่อเมียตั้งกล่าวฮะเกิดวันนั้นไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย ใหญ่แค่ไหนยังเล็กกว่าเมีย เป็นมาเกวียยังกลัวไม่ได้ ตำรวจทหาร ข้าราชการใดๆกำนันเรียกว่าผู้ใหญ่ ถึงใหญ่ก็ไม่ถึงเมีย ออกจากบ้านเบิกบานเหลือเกินแสนเปลิดเพลินจริงๆนะเนี่ยจะไปทางไหนก็ไม่ต้องเกรงใจเมียผมพูดจริงๆนะเนี่ยเพราะเมียไม่กล้ามาสั่ง พอกลับเข้าบ้านความใหญ่เด็กลงทันทียศตาที่มีช่วยไม่ได้สักครั้ง คนใหญ่อย่างผม ยังจมระผมใจจังเพราะเมียก็ง่ายใจจังพูดยังไม่ควังสักที ใหญ่แค่ไหนยังเล็กกว่าเมียเป็นมาเกวียยังโดนเมียจี้เมียพูดคำไหนผมต้องโดนใจสักที ผมใหญ่ไปได้ทุกทีแต่กับเมียผมไม่กล้าใหญ่ ยวนั่นนั่นนั่น พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย หยัดแหมพอแรงตึงมาแล้วเลย เออจ้านจีจังอู้แล้วนี่พี่นุ้ยจ้านจีจังแล้วนี่มึงจีอย่างไรไอ้น้องเจ็บไปตัวมัดแตกไม่รู้เหลือไก่ดีนุ่มจุมปอนเขาหน้าตาดีคนนุ่มคนนครที่ก็มีจะเด้นุ่มจุดเตอยู่ที่ระนองหนูนุ่มนุ่มหน้ามองอยู่ทุราชชาติล่อกาดอยู่ภูเก็ตพี่นุ้ยเออ ลีลาเด็ดอยู่ที่ตรงกลา เออคนที่มีวาสนาอยู่นราธิวาสมีวาสนาใต้โอ่งเลยหยัดแหม่มาทุกระเบิดวันที่โอนอยู่ ไอ้เจ๋งมันอยากกัดก็แม่ก็ที่คนมีวาสนาอยู่ที่นราธิวาสล่อชุดในลาดอยู่ปัดลุงเฮ้ยยา ล่อแบบไหวพุงอยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่ไหนอยู่ลาลาเลยพี่นุ้ย ล่อแบบไปยาลังกา อยู่ไหนอ่ะอยู่ปัตตานีพี่เตงก็ยาลังกา นั่นแหละอย่าแบบดังลังกาจริงจะดังตุ้มจากเบิร์น เอออยู่ปัตตานีล่อจัดมีรอยทักพี่นุ้ยเอออยู่น่ารักอยู่ที่พังงาเอ้ยยาลังกาหน้าตาดีนี่รักนักหน้าก็อยู่จังหวัดตรังจังหวัดตรัง นี่อยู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 ่ที่แถววัด ขวนเรียงนี่นี่พี่นุ้ยไอ้จ้ามึงนี่กาดนะนะ แล้วเริ่มมีกับคนความหวังกับคนที่นู่นเราไปหน่อยเออกับใครน้องคนที่ตระตูนจัดแหมมจัด แล้วมันรู้จักมือเดย เควดลายเดี๋ยวนี้หน่อยจัดแหมมจัดเมียนติดต่อตายโอ้มึงจัดแหมมตัดยางไปตะมาทำงานไปตาจัดแหมมอยู่ในรั้วที่ว่างเดือนกระพ้นไปอย่าประการในเดือนกระพ้นเดือนกระพ้นจัดแหมมกลับไปจ้ำวันอยู่กลางล่างเมียจัดแหมมไล่กันขึ้นพุ่งแล้ว เออแต่ว่าเมียไล่นี่กูยอมรับจริงๆเออที่พุ่งไล่ปลอยเลยไม่ใช่ก็ไล่พันดัน มึงกำบ่าไม่อะหนุ่ยพี่หนุ่ย ใช่น้องเงินเดือนนะเงินเดือนเดี๋ยวจะไปส่งไปให้เองแหละ ไปโอนไปให้โอนไม่โอนไม่เกี่ยวพี่หนุ่ยแต่ต้นอย่าลืมนะ ฉันนั้น เป็นแม่ของลูกตอนนั้น แต่ลูกของลูกจำใจได้ แต่ว่าน้องนั้นอยู่ช่วยน่ารักจ้าเบอร์ไอ้นั้นมันเด่นชัดอยู่แล้วการลักท่ามันโตนโตอยู่แล้วแล้วครับไม่โดย เจ็บแหมลักต้านโตนโต โผยกง้างเจ็บแหมมันมากที่ใจมือทันที จะตุกกูนี่กูกันนุ่ยนี่จะตุกตุกกูเดียว นี่น้องมาแล้วนี่รองกากาเกกันไปรองกาเกเปลี่ยนอะไรจูบเฉยจันเลย ในรองก่อนก่อนไปรักเราต้องไปรองการาเกไม่วางวันนัวไปที่แยกกันดามันนะมีแรงร้านคาราโอเกะในลองจอมก่อนดิเดินขึ้นมาก่อนนะเรามาไปกันจองคนนู่นแน่บังกะโลอ๋อนั่น ไปทำไมไม่รู้ไม่ได้น้องอายคนจังหัวเก่าเราอย่าบ่น ไปกันจองคนไม่ต้องจนใจใคร สมมติว่าเราไปก้าวเรือนหอ ที่บ้านไม่พอบางหรืออย่างไร ที่บ้านของพี่มันไม่เอาไหน ถ้าไงน้องไปต้องจ่ายสามพันไปต่อสองร้อยไม่น้อยไปนั้นยัดมาก็แล้วกันส่วนตัวฉันไม่ไป อ้อไอ้เจ้านี้ แม่มานี่ก่อนเจ้แม่มันนั่น ใจเรา แม่มันนั่น เอาไปแล้วแจงนาน มาทำไมกูเคยเลื่อมเลื่อมหยัดแม่ไปพ้นแล้ว มาเด้น้อง ใจอย่าพี่นุ้ย มาเดี๋ยวมึง ก็กลับสักเดียวตั้งเตงมึงไปตุลากรสิ ไอ้พ่อพญาประการบอกว่าแกมาไอ้จอยต้องก้าวมาแล้วไปไหนไอ้ไปจักเดียวนี่ไม่ไปกูอยู่นี่เนี่ย พี่เตงกันก็กากาด หยัดแม่ไม่รู้เรื่องเลยนั่นนั่นกลับบ้านที่นี่เมียมาต้องง้อถึงบ้านเลยถึงถึงถึงที่พักแล้วเนี่ยเตงมันเข้าใจไหม ไปจักเดียวที่พี่นุ้ยเยอะแต่ปนีแต่พี่นุ้ยคนเราไว้ทำอะไรก็จักกันอยากคิดแต่เรื่องแต่ปนันนักแรงแต่นั่นเข้าใจไหมแต่ว่าเรื่องอื่นเรื่องไกลก็ตามใจนะพี่นุ้ยนะ ฉันอยากอีตามปีเตงอีกใจเบ้าแก่ราชการเขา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 ชอบมีเมียน้อยกันนักหน้าไม่ใช่เต่าข้าราชการ ไอ้แองเออ ชื่อปลื้อก็น้อยเมียมึงชื่อแองเออมึงอยากทุกข์แล้วมันทุก <laughs> มึงอย่าลืมแรง ว่าคนเราที่เขาจะมีเมียน้อยนี่มันไล่เรื่องไล่ราวเพราะเมียบางเมียล่วงบางคนไม่สนใจอ่าถ้ามีแต่งตัวกลุ่มกรอแล้วก็แล้วกันไปแยกกินหน้าข้าวว่าไปกะอ่าเด็กกันเอาเองเห็นไหมแต่เรียกไม่ไม่นุปีกาปีกาปนานานมึงกูปนานานไปชู้กับเราชู้กับเราพูดก็ไม่เพราะ ไม่ความตั้งใจพวกไรก็ไม่ใช่ใจแต่แหละมึงอย่าลืมว่าคนใจทุกคนต้องการคนใช่ใจอ่าโอ้ก็ใจเพ่ นี่ไม่ไม่ไม่ความว่าแต่งตัวตาน้ำงอมงามน้ำแต่หัวกำ เออ ก้าวไปนังเล่ทีวีโลก้าก้าวนะไม่ได้มาพวกกระเดาใจใจนี่พี่น้อยนุ่งผ้าทุ่งงักตั้งโป้งเลยนุ่นกว่าผ้าหม้อเมีย แล้วคนใจมันอยู่เพื่อพับก็บอกไปนอกบ้านพับกับคนเอาหัวก็ใจ นักร้องก็งานหม้อกับเพื่อหม้อไรหม้อนวดนะ หม้อจักกว้างกงกว้างลาวก็ตามใจ แต่ว่านั่นนั่นพูดดีพอพูดดีคนใจเราก็ไปหาลาว ที่กูบอกกับมึงก็ได้ไอ้ยังเอ๊ะที่คนใจมีเมียน้อยกูบอกว่าเมียน้อยมันร้อยตรงไหนกูบอกกับมึงกว้าง มีเมียน้อยละมันอร่อยตรงไหน ที่เคยเคยว่าจนใจจอบมาจอบมาเมียเมย ไม่รู้ใจตั้งแต่ใดไหนมา ปลาเครื่องละชอบงาของเขา ของไม่ไม่เอาแล้วไม่มีราคา เมียเก่าแล้วเอาไม่คอยร้อยไม่เหมือนเมียน้อยมันยดย่อยหนักหนา เมียน้อยทั้งดีทั้งเด็ด ลีลาลุยเม็ดละคนละเม็ดมากว่าเมียน้อยมันร้อยตรงไหน จะบอกก็เจอ ไอเอ็นจะตา เมียหลวงละมันก็ควงไงเอ็นถ้าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่คอยพา เมียน้อยแล้วชื่อจอยไงใจ เส้นเหล็กเส้นเย้ยว่าตามใจจ้าจ้า เมียน้อยทั้งดีทั้งเด็ด กูไม่พูดเท็จว่าน่าว่าเจ็ดร้อยว่าก็โทษอย่าโกรธเตงเลยเตงไม่ได้เอ่ยแล้วว่าใครที่มา เพราะโบใจมันไกลไกลกันเละไม่ได้แย่แย่และผู้ใดในนา เมียน้อยละที่ไม่ร้อยแล้วก็ยังพ้นหลับที่หลังมานั่งเช็ดน้ำตา เมียน้อยแล้วกอบโกยเอาเม็ด พ้นแต่เล็ดละที่ได้บอกมาเลิกเมียน้อยกลับไปหาเมียหลวง เมียน้อยกี่ควงแต่เมียหลวงร้อยหยุดหน่อย ว้า โอ้งั้นที่เว้ยที่เขามีคนใจได้อะเมียไม่ได้อะเมียน้อยเมียน้อยกันกูไม่อยากตำมีมีตำแหน่ง กูไม่ต้องการตำแหน่งเมียหลวงนะแม่พี่หนุ่ยนะกูบอกอะไรกันกูรู้แล้วกูเจียดจะแม่มตึงรังก๊อกแล้วกูบอกให้จ้าเชี่ยวแปรบจากแม่มจากเนี่ยกูต้องไม่ใจกูกูไม่ต้องการตำแหน่งเมียหลวงนะกูบอกง่ายๆเสีย จะว่างๆมาไปกวางเพลงจินตรามั่งตำไม่ต้องการตำแหน่งเมียหลวงงั้นกูไปก่อนนะ เจ็ดแม่มจังหมูกใจ เพื่อนก็รูดเขาหน่อยนี่เจ็ดแม่มจังงกหนอกพี่ นัวปอปูตึงไอ้เจ๋งปอพยาประการมาพอดี น้อยนู่น น้อยอ๋อนัวพยาประการมาพอดี ทำอะไรกันอยู่ในเทมในนู่นนี่ เรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยครับ ไอ้จอยมาบอกเรียบร้อยแล้ววายผมนี่ไปที่วัดแก้วกว่าธรรมาราม ไปบอกไอ้พระปิตุราชันทรงเสด็จเข้ามาในตับตาตำนักแล้วไอ้ซึกมากันถูกต้องคำสั่งแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วลูกปีเต่าแก่ในหัว นายเท่งเรียบร้อยพยาประการ คำจ้างไอ้จอยบอกว่าไอ้ผมกับหนุ่ยนี่ ไปที่วัดแก้วกวาธรรมารามกราบทูลพระปิตุราชันจงลาธิกาบทจิกมาเพื่อที่จะขึ้นครอบครองราชสมบัติถูกต้องแล้วนายเท่งคำสั่งชัดเจนครับ เอาไปสองคันเรียบร้อยไปนี้อยากแหม่มคันเต็มบอดี้กู เออกระเจียนนกเบิร์ดสามสามเบิร์ดนก อย่าแหนมไปกันเลย มึงไปนี่กี่ปีแล้วเท่ง ห้าสิบเก้าเลยหน่อยปีหน้ากระเจียนจะผมผ่านเลยนี่กูลูกกูล้านบอกตัวตัวไปเคยได้ยินเสียงนี้ คนที่ผู้ยิ่งต้องการอยู่ขณะนี้คือผู้ชายที่ขายไว้กระเจียน เหตุผล โปรนั้นนะหน่วยอื่นบำนาญบำเน็ตหลานว่าอ่อยยา กูบอกหลานเจ้าปรางๆกันจัดแม่ไก่บำนัดนี่ครูแก่ๆแล้วแก่ๆโรงเรียนตำรวจไม่ความว่าแต่แต่รัชดาไก่กระเจียนกูบอกลูกบอกหลานจะแม่ไป <laughs> ตีกับนิดกับครูไว้ตีกันนิดกับทหารไว้เออตำรวจไว้ ปนันเป้แล้ว กับอบตนายกอบตไม่ต้องปฏิเสธนิดไหนนั่นกระเจนอย่ากระปอนปรามกันไม้ตำแหน่งหน้าที่ เออ แกนี่ไปจากการที่เรียบร้อย บอกไงพระปิตุราชัน ซึกราชก้าบทเพื่อมาปกครองราชสมบัติ แต่เมื่อราชสมบัติเมื่อพระเจ้ารุ่น เป็นมติเอกฉันท์ในพระเจ้ารุ่นขึ้นครอบครองราชสมบัติแล้วพระพยาประกาศนี่คือคำสั่งของกูเรียบร้อย จากการนี้เรียบร้อย แต่ประนั้นผมก็เราทำพยาประการ ขอบใจมึงทั้งสองคนมากไอ้เท่งไว้ไปเลย เมื่อพระยาแล้วบังคับสั่งจับและบังคับว่า และบังคับ ให้สองนาย แล้วไปวัด เมื่อมันขับตรองไหนที่ไว้ไปวัด เพื่อกำจัดตนลมและเสียสมไม้ เทงกับนุยรับคำแล้วจำลานายแล้วออกจากไทยเมืองมา ไปก่อนพยาประกาศไปชนุรีเทง และมุงสู้งาราม แล้วออกจากไทยเมืองมา ควันเออมงสู้งาราม